มือนี่มือนี่โอ้โหเพื่อนๆเหนื่อยแทนหลายคนนะครับช่วยกันปั่นวิวนะครับเกรงใจมากๆขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับก็
Like หมอนั้นหมอนี่ของเธอ go everywhere ตัวจริงที่หนึ่งอยากให้นึกถึงฉันก่อนนึกถึงใคร
ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นอย่างเงี้ยเรียกโกง ไอ้อย่างเงี้ยเรียกโกง ถูกป่ะ แต่อันนี้คือเขาประกาศแล้วนี่ ใช่ครับ อ๋อจะไม่ยอมให้คนดูเสียเงินโหวต จากใจเลยนะ พี่จากใจเลยนะ คือแม่งท้ายที่สุดแล้วอะมันคือแบบเนี่ยไง มันคืออะไรที่แบบว่า แอบแฝงมาไงแต่ความคำว่า workpoint ใช่ป่ะ แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการโหวตด้วย SMS นะถึงผมจะบอกว่ามันเป็นแต้มต่อของชาลีนะ แต่ทุกครั้งอะครับการโหวตด้วย SMS อะเต้ยไม่เคยเห็นด้วยนะ เข้าใจไหม เพราะว่าพี่เรามีความรู้สึกว่า เราไม่ได้แบบ เราไม่ได้รางวัลที่เป็นคุณภาพจากการชนะ เราได้คนที่ชนะรางวัลจากคนดูเยอะคนถูกใจเยอะคนชอบเยอะ พี่คิดเห็นยังไงครับถ้าโหวตผลผ่าน SMS จริงอ่ะ พี่คิดเห็นว่ายังไงบ้างครับ ไม่เกี่ยวกับ FC ใครเยอะแล้ว FC ใครรวยได้เปรียบครับ งานนี้นะครับ เคยได้ยินคำนี้ป่ะ อ๋อพี่หล่อ อ๋อ พี่หล่ออุ้ยพี่หล่อพี่ก็ได้เปรียบครับ โอ้ย คุณสวยอ๋อคุณก็ได้เปรียบครับอ๋อพี่เก่งเอาใจช่วยนะครับ พี่มีความสามารถอุ้ยเอาใจช่วยครับแต่บนโลกใบนี้ครับไม่ว่าพี่ จะสวยจะหล่อจะเก่งนะครับแต่ขอโทษครับคนรวยเลือกก่อนครับ พี่จะสวยพี่จะเก่งพี่จะอะไรก็ไม่รู้นะฮะแต่ขอโทษครับคนรวยเลือกก่อนครับ ก็ผมถึงบอกไงว่าเตรียมตัวดราม่าได้ โอ้พี่ถ้าจะจำกัด1เบอร์1คะแนน ไม่ต้องแข่งดีกว่าพี่อย่างนั้นน่ะ จริง ถ้าจะ1เบอร์1คะแนนน่ะจริงๆอย่าแข่งผลโหวตเลยพี่เอาจริงนะจากใจ ประเด็นคือแน็กเขาจะไอ้นั่นหรือเขาจะรู้สึกโอเคหรือเปล่าล่ะถ้าเขารู้อ่ะเขาจะออกมาเบรกตาทับหรือเปล่าเผลอๆคืนนี้มาไลฟ์ด้วย เผลอๆออกมาขอด้วยจริงๆ แต่ว่าคือการแข่งขันคือการแข่งขันนะในเมื่อกฎมันเป็นแบบนี้เราเข้าใจนะแต่ว่าถ้าถามว่าความคิดเห็นส่วนตัว เต้ยไม่ค่อยชอบวิธีนี้อันนี้พูดเรื่องจริงนะถึงแม้เราจะเห็นช่องทางในการชนะง่ายจากการใช้การโหวตแบบนี้ แต่ส่วนตัวน่ะ ไม่ค่อยชอบนะ แต่เราในฐานะเราเป็น FC เราอยากให้เมนเราชนะโอเคมันเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้เราสูสีได้เข้าใจใช่ไหมฮะแต่ว่าส่วนตัวไม่ชอบวิธีนี้ แล้วพี่สังเกตไหมว่ารายการไหนก็ตามอ่ะที่แม่งเป็นรอบสุดท้ายอ่ะเป็นคะแนนผลโหวตเพื่อจะได้ศิลปินหรือเพื่อจะพี่สังเกตไหมคนที่ได้ที่หนึ่งแม่งไม่ค่อยดังไอคนดังคือคนที่ได้ที่สอง สังเกตไหม ทุกเวทีเลยที่เป็นการประกวดร้องเพลง ประกวดความสามารถอ่ะ แล้วรอบสุดท้ายใช้ SMS ตัดสินอ่ะ พี่สังเกตไหมว่าไอคนที่ได้ที่หนึ่งไม่เคยดังเลยน้อยมากที่คนชนะรางวัลที่หนึ่งจะดัง ส่วนมากคนที่สองที่สามหรือแม้แต่คนที่แบบเก่งจริงๆแล้วหลุดอย่างเงี้ยแม่งดัง เอ้ยพี่อนาวิน โหวต EMS นี่คือยังไงพี่เดี๋ยวก่อนพี่ไม่ต้องรีบโหวต EMS นี่คือยังไงส่งพัสดุไปที่กองถ่าย ไอ้โหวต EMS นี่ยังไม่เคยเจอนะไอ้ไปรษณียบัตรนี่เคยเจออยู่แต่โหวต EMS เลยเหรอ อ๋อผมก็นึกว่าให้ส่งพัสดุไปที่รายการ ไอเราก็เป็นคนซื้อ ก็บอกว่าส่งผลโหวต EMS ผมก็เลยเอ้ย ผมก็ต้องยังไงว่าต้องส่งพัสดุไปเหรอหรือยังไงวะหรืออะไรยังไง ตกใจหมดเลยอ่ะต้องไปซื้อกล่องเหรอเนี่ยหรือยังไงแล้วต้องส่งอะไรไปให้ ไม่บูดหรอกเราก็ซื้อสบู่แม่จิ๊บคนละก้อนแล้วก็ส่งไปที่สตูเอาเป็นว่าหอมกันทั้งโกดัง แต่ส่วนตัวไม่ได้เห็นด้วยแต่ว่าก็สูสี FC ปางไม่รู้แต่ถ้าบุญทุ่มอ่ะ FC พี่ก้องก็ไม่ธรรมดาอย่าเพิ่งดูถูกชายคนนี้นะ เอาจริง FC พี่ก้องนี่ก็ไม่ธรรมดานะถ้าเรื่องแบบ เข้าใจป่ะ FC เห็นเขาเป็นแบบทำสไตล์เพลงติดดินเอาใจขวัญใจแรงงานบ้านๆอ่ะแต่บอกก่อนนะพี่ก้องเนี่ย FC ต่างประเทศเขาเยอะนะแม่ๆเขาก็เยอะเหมือนกันไม่ธรรมดานะจ๊ะ ก็ถึงบอกว่าสู้เท่าที่ไหวอ่ะแต่รอบเนี้ย ถ้าแน็กเขาจะออกมาพูดอะไรอ่ะผมบอกผมอยากให้เราเชื่อแน็กนะ ว่าอย่าไปไอ้นั่นมากอย่าไปแบบจริงๆรอบนี้ถ้าคะแนนเราจะไม่ตามเขาก็ไม่ต้องตามเขาพี่ไม่เป็นไร อันนี้ไม่ได้พูดเพราะว่าแบบไม่ได้อะไรนะเพราะว่าผมแลดูแล้วอะเอาตรงๆนะในฐานะ FC อะ ผมมีความรู้สึกว่าชนะแล้วมีปัญหามากกว่าไม่ชนะ ถ้าไม่ชนะก็แค่โดนแขวะจากไอ้คนกลุ่มเดียวนี่แหละ แต่ถ้าชนะเนี่ยด้วยผลโหวตเนี่ยแม่งจะเป็นรถทัวร์จากมวลมหา แม่งจะมาจากทุกทิศทุกทางอ่ะ เอาเข้าใจว่าคือแม่งเหมือนแบบงานประท้วงราชดำเนินอ่ะ มันจะมาจากทั่วสารทิศอ่ะจริงๆรถทัวร์มันจะมาจากทั่วสารทิศเว้ยมันจะเป็นแบบรูปแบบทัวร์แนวร่วม ทัวร์แบบด้อมนั้นทัวร์ด้อมนี้อะไรอ่ะอย่างนี้จะแข่งทำไมอ่ะปางเข้ามายอดต้อง7 ล้านกว่าวิว นี่เข้ามาที่3คะแนนไม่กระเตื้องเลยอะไรอ่ะทำไม จริง เข้าใจป่ะพี่ ชนะแล้วได้อะไร แต่แน็กทำเต็มที่อยู่แล้วนะครับ แต่แน็กทำเต็มที่อยู่แล้วเรารู้ว่าน้องมันทำเต็มที่อยู่แล้วมันเป็นความฝันของเขาครับ งานนี้ไม่ได้วัดกันที่ FC พี่ รอบต่อไปนะครับถ้าข่าวที่พูดมาเป็นจริงนะรอบนี้ไม่ได้วัดที่ FC ครับรอบนี้วัดที่ฐานะ FC ครับต้องพูดให้ครบต้องพูดให้ครบ รอบนี้ไม่ได้วัดที่ FC ครับรอบนี้วัดที่ฐานะ FC ครับ เพราะผลโหวตอ่ะแม่งเสียเงินไง แล้วใครมาบอกว่าอะไรนะ SMS ครั้งละ3 บาทไม่ใช่นะครับพี่เข้าใจผิดนะครับ ตอนเดอะสตาร์ ตอน AF แพงกว่าปกตินะครับไม่ใช่ครั้งละ3 บาทนะพี่น่าจะจำผิด ใช่ครับส่ง SMS โดยทั่วไปมันข้อความละ3 บาทครับ แต่ ตอนที่แข่งเดอะสตาร์แข่งที่ AF อ่ะ นะครับ ไม่ใช่ราคา3 บาทนะครับ ผมจำได้เลยครั้งแรกที่ใช้ผลโหวตจาก SMS อ่ะรู้สึกว่าจะเป็น Thailand Got Talent ตอนนั้นแม่ง12 บาทหรือ15 บาทด้วยซ้ำไป ก็ใช่ไงก็ผมถึงมองไง ศองไรเดอร์มาแล้วอ่ะรีวิวกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะพี่แบงค์ ใครสนใจดูศองไรเดอร์ดูก่อนได้เลยนะครับผมขอคู่ขนานไปนะเพราะว่า ยังไม่ได้รู้ข้อมูลเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีอะไรมาแชร์เล่าฟังเลยนะครับขออนุญาตทำรายการตัวเองไปจนถึงเนี่ยผมรอเปิดเพลงพี่แจ๊สอยู่ ก็จริงอะพี่อันนี้เราพูดกันตามตรงอะในฐานะอะถึงเราจะเชียร์แน็กเราจะอะไรแน็กอะแต่บางอย่างเราคาดการณ์แล้วอะมันผลเสียมากกว่าผลดีอะ ใช่ คือเหมือนประมาณว่าเขาเรียกอะไรนะว่า บางอย่างมันจะเราแลดูแล้วมันจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีซะมั่งอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม ก็เหมือนรอบนั้นอ่ะจำได้ป่ะแม่งแบบว่าจัดมาเจ้าตัวยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะแม่งเอาเงินไปกินฟรีๆเลยอย่างเงี้ย รอบที่แล้วอ่ะ อยู่ๆก็จัดโหวตคู่จิ้นจำได้ไหม แล้วแบบดีนะดีนะว่าแน็กออกมาห้ามทันอ่ะแล้วพวกเราก็มาแบบตอนแรกกลัวนะ พวกเราอ่ะพวกผมอ่ะไม่กล้าออกมาเบรกนะ แบบกลัวทัวร์ลงตัวเองเหมือนกันเพราะตอนนั้นขึ้นมาเป็น speaker ใหม่ๆอ่ะแบบแม่งยังแบบเฮ้ยแค่กูมีโทนเสียงขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยกู จนแน็กมาบอกว่าไม่ผมไม่ได้ไปนะเราเลยได้ออกมาเบรกกันว่าไม่ต้องงานนี้แน็กไม่เอางานนี้เนี่ยไม่เอาแน็กไม่อยากให้ใครเสียเงินนู่นนี่นั่นเข้าใจใช่ไหมพี่ แต่ว่าอันนี้แน็กเขาก็ยังไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรเดี๋ยวผมรอดูแน็กก่อนนะท่านแต่อันเนี้ยรอบเนี้ยผมบอกว่าผมจะเห็นด้วยนะแต่เดี๋ยวขอฟังเพลงแน็กก่อน นะครับว่า
อันดับหนึ่งครับ ดวงใจของปรางปรางทิพย์ครับ แต่งโดยน็อตคอยนะครับ อันดับที่2ครับบ่ออินพี่ก้องห้วยไร่ครับ แต่งโดยคุณปิงปองพงษ์อนันต์นะครับ อันดับที่ 3 ครับ ไอ้หมอนั่นแน็กชาลีครับ แต่งโดยน้องจำนั่นเองนะครับ เราจะเชิญ 3 เพลงนะ นักร้องทั้ง 3 ท่านมารวมไปถึงนักแต่งเพลงด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณปรางทิพย์นะครับ พี่ก้องห้วยไร่รวมไปถึงแน็กชาลีนะครับ มาร้องเพลงกันสดๆนะครับ rearrange ใหม่ โชว์กันสดๆ และเป็นรายการสดครับ ตัดสินอย่างไรอยู่ที่คุณผู้ชมแล้วนะครับ ผ่าน SMS ครับ การโหวตแบบเรียลไทม์ยอดวิวใน YouTube ไม่เกี่ยวแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นรักใครชอบใคร standby โทรศัพท์มือถือไว้เลยนะครับ ผมจะเปิดโหวตนะครับ วันพุธที่ 14 2 ทุ่ม 5 นาทีตอนรายการ Song Rider on Air นะครับ แล้วโหวตกันสดๆ ยาวๆ ปิดโหวตท้ายรายการนะครับ แล้วสุดท้ายเราจะรู้ว่า The Winner ของ Song Rider ซีซั่น1เป็นใครจะเป็นคนที่คุณเชียร์หรือไม่ขึ้นอยู่กับคุณนะครับ
มือนี่มือนี่โอ้โหเพื่อนๆแป๊บหนึ่ง กดอยู่กันเลย เพื่อนๆเหนื่อยแทนหลายคนนะครับช่วยกันปั่นวิวนะครับบางคนนี่คือผมเห็นภาพเลยแบบว่า อะไรนะแบบ นอนหลับไปแล้วจนตื่นมาก็ยังเปิดวนอยู่งั้นผมโอ้ผมเกรงใจมาก <laughs> คือแบบ เกรงใจมากๆขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่ชอบเพลงนะครับ
I'm gonna be like morning morning ของเธอ go everywhere เป็นตัวจริงที่หนึ่ง Good morning ข้างเธอได้เจอกันทุกวัน มีแกอยู่ข้างฉันก็คงดี
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ